ผมกิตติชัยมาศาลาครับ อายุ ยี่สิบเอ็ดจะยี่สิบสอง ปีปีนี้ครับ เล่นกลางรับครับ จุดเริ่มต้นครับ ผมเริ่มเริ่มต้นจริงจังตอนม สี่ ครับ ก็มาคัดติดเทพศิรินทร์สระบุรี แล้วอายุ สิบเจ็ด ผมก็ไปคัดติดแบงคอกยูสิบเจ็ด แล้วพออายุ สิบแปด ผมก็มาคัดแปดริ้วยูสิบเก้า ก็ติดแล้วก็เล่นนี่ก็อยู่ยาวแล้วครับ ก็ดีครับแบบพวกพี่อะไรเพื่อนร่วมทีมอะไรก็แบบ สนุกดีครับแบบเขาไม่เขาแบบไม่แอนตี้กับน้องเขาก็สบายสบายครับ มีอะไรเขาก็สอนกันตลอดครับ ผมว่าแบบเวลาผมไปเล่นก็ก็ให้สนุกกับมันครับผมผมไม่ค่อยจะเครียดเวลามันเครียดแล้วมันจะทำให้สมองเราตื้อก็สนุกกับมันครับ ผมก็ชอบพวกกองเต้พวกวุฒเกตอะไรประมาณนี้ครับแบบไล่บอลจุกจิกไหมครับถ้าเป็นคนไทยผม ผมชอบพวกธนบูรณ์อะไรครับสารัตครับ เคยครับช่วงแรกๆก็แบบโหแบบ โดน โดนอะไรเยอะครับช่วงแรกๆก็แบบผ่านมาได้ก็ดีครับ ก็แบบใช่ครับก็ปรึกษาครอบครัวปรึกษาพวกพี่พวกเพื่อนอะไรครับก็คอยพัฒนาตัวเองครับ เขาก็แค่ตั้งใจครับครับผม